ไปถามผู้ชายคนนี้เลยปะ
ใคร
วัฒนา อนันต์ไง
เฮ้อ
สายเอ๋ยสายทอง สายทองแฟนของสมชายเดี๋ยวนี้รวยใหญ่เป็นคุณนายนับเงิน ตั้งแต่ตามหาสมชายทั่วฟ้าเมืองไทยและโด่งดังเหลือเกินมีโมเดลลิ่งเข้ามาชวนมาเชิญให้น้องไปเดินละแบบแฟชั่นโชว์สายเอ๋ยสายทอง สายทองนวลน้องคนงามสวมชุดวาบวามอยู่ทำกลางไฮโซ โดนจ้องมองตาเป็นมันเหมือนนักพนันละนั่งลุ้นไฮโลมีพ่อบุญทุ่มเข้ามาอุ้มมาโอขับเบนซ์คันโตพาไปเดทห้าดาว สายเอ่ยสายทอง น้องลืมสมชายแฟนเก่า พอปลดเกณฑ์ทหารกลับบ้านหัวใจเงียบเหงา หนังสือพิมพ์ลงข่าวมั่นเจ้าคุณนายสายทองสมเอ่ยสมชาย สมชายโชคร้ายเหลือเกินแพ้รักยับเยินไม่มีใครหมายมองอกหักหลงรักแดนเซอร์หลอกใช้จนเบลอให้เป็นเบ้แบกกลองระทมก้มหน้ากลับมาหาสายทองต้องน้ำตานองละสายทองมาเปลี่ยนใจ สายเอ๋ยสายทอง ทำไมน้องมาลืมสม ชาย สายเอ่ยสายทอง น้องลืมสมชายแฟนเก่า พอปลดเกณฑ์ทหารกลับบ้านหัวใจเงียบเหงา หนังสือพิมพ์ลงข่าวมั่นเจ้าคุณนายสายทองสมเอ่ยสม ชาย สมชายโชคร้ายเหลือเกินแพ้รักยับเยินไม่มีใครหมายมองอกหักหลงรักแดนเซอร์หลอกใช้จนเบลอให้เป็นเบ้แบกกลองระทมก้มหน้ากลับมาหาสายทองต้องน้ำตานองละสายทองมาเปลี่ยนใจ สายเอ๋ยสายทอง ทำไมน้องมาลืมสม ชาย
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณวัฒนาอนันต์นะครับพร้อมกับอัลบั้มชุดใหม่นะฮะ
ครับ ครับ
วันนี้มาเป็นรสสตรอเบอรี่นะครับ
ครับ
เป็นผู้ชายสีชมพู
หวาน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพูดไม่จบเลย
โอ้โห
อัลบั้มชุดใหม่ต้องให้เจ้าตัวพูดเองดีกว่าไหมคะ
ฮะ ชื่อชื่อชุดว่า
อ่ะชื่อว่า
คุณนายสายทองครับ
คุณนายสายทองนี่คุณหนองสายสินครับนี่
ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่สายครับไม่ใช่ซ้าย
เดี๋ยวก็ผูก
สาย
สายครับไม่ใช่ซ้ายครับสาย
สออายอสายคุณนายสายทอง
ครับ
ข้างหลังนี่มีใครชื่อสายทองบ้างไหมฮะ มีไหมมีไหม
มีไหมคะ
มีไหมฮะไม่มีนะ
ไม่มีครับไม่มี
แต่แดนเซอร์สวยนะ
ทอง
ครับ
แดนเซอร์คุณพามาสวย
ก็ก็เหมาะแล้วกับนักร้องหล่อๆอย่างผม เป็นอะไรที่ลงตัวมากครับชุดนี้
ลงตัวมากผู้ชาย
ตั้งแต่นักร้องกับแดนเซอร์ครับ
ผู้ชายรสสตรอเบอรี่
พอออกมาก็หวานหวาน
เอ้าเขาก็ต้องแต่งอย่างนี้นะว่า
นี่
หวาน
เขามีผลงานมากมายคุณรู้เปล่า
มีอะไรมั่งพี่
หลังจากที่เราไม่เจอเขานี่เขานอกจากจะร้องเพลงกับ
ครับ
ค่ะ
นพพรชิวโกเนี่ยนะฮะก็ยัง
ครับ
ครับ
มีการเล่นลิเกเป็น
แสดงลิเกด้วยครับ
ทำไม
ต้องฝึกตั้งแต่ดัดนิ้วนี่แหละ
นี่สาทรายเนี่ยชอบลิเกนะคะ
เห็นพี่โอบะเขาดัดนิ้วนี่
ครับ
สู้ทรายไม่ได้ค่ะ
ต้องต้องดัดครับดัดนอกจากดัดนิ้วแล้วดัดนิสัยด้วยนะฮะ
ดัด ครับ ดัด
ว้า ยังไง
ได้ชอบใช่ชอบลิเกแต่ว่าชอบลูกทุ่งโดยเฉพาะชุดก่อนนุ่มป้าตาลนี่โอ้ชอบมาก
หนุ่มปาตานครับ
แต่ผมชอบฟ้าผ่าบางแสน
อ๋อ
ผมชอบนุ่มป้าตาล
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ทรายชอบลิเกอะแล้วเราเป็นนางเอกด้วยพอจะไหวไหมคะอุ้ยดัดมือมันดัดยังไงหรอ
นี่ ดัดมือไม่ใช่ดัดจริต เอาแค่ดัดมือก็พอ
อ่ะลิเกลิเกลิเกก่อน
ก็ดัดมือเลย ลิเกค่ะ
โอ้สายจ้า สายจ้า พี่ปรารถนา นวลน้อง
นุ่มนุ่มปาตาน
เห็นตาลตาลลม ใบแกว่งไกวเสียงผม ระงมทั่วทุ่งนาดอน
พอแล้วไหมคะ
ใช
ไป่ <laughs>
ชอบอัลบั้มของเขา
พูดอยู่ได้ พูดอยู่ได้หนุ่มป่าตาลตอนนี้เขาต้องพูดเรื่องคุณนายสายทองกันแล้ว
ใช่ครับคุณนายสายทองครับ
คุณนายสายทอง
โอ้
เฮ้ยคุณนายสายทองนี่มันเป็นน้อง
พอแล้ว เดี๋ยวไปนั่งคุยกันกับอัลบั้มชุดนี้กับคุณวัฒนาอนันต์สักครู่เดียวครับ
เออ ค่ะ
ชุมทางเสียงทอง